สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปที่ 6 แล้วนะครับ ของการอัปเดตความคืบหน้าการสร้างเมรุรัชกาลที่ 9 พระเมรุมาตรรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็วันนี้อันนี้คือ super map ของพระเมรุมาตรรัชกาลที่ 9 นะครับ super map ก็คือ map เล็กๆเอามาต่อกันเป็น map ใหญ่ๆชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือแบบการใช้ map super map เราก็ต้องใช้อะไรอะ ใช้เหมือนกับ paper ไอ frame นะครับ item frame นั่นแหละเอามาต่อๆกัน แล้วก็วาง map ไว้ก็จะได้แผ่นใหญ่ขนาดแผ่นใหญ่แบบนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ map ของพระเมรุมาตรรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็ เราจะมาอัปเดตความคืบหน้ากันนะครับ วันนี้ก็หลังจากคลิปที่แล้วเราลงความคืบหน้าของพระที่นั่งทรงธรรมไปบางส่วนนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จในอาทิตย์ที่แล้ว ก็วันนี้ก็กำลังจะมาให้ดูพระที่นั่งทรงธรรมแบบเต็มๆเลยนะครับ ว่าเราสร้างเสร็จแล้วเป็นยังไง ก็อันนี้นะครับ พระที่นั่งทรงธรรมก็จะแบบ มีปีกซ้ายปีกขวาครับ ที่เพิ่มขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ นี่นะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของพระเมรุมาตรรัชกาลที่ 9 พระที่นั่งทรงธรรมก็ถือว่าเป็นอาคารกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในมณฑลพิธีท้องสนามหลวง หลังจากนี้เราก็จะสร้างศาลาลูกขุนทับเกษตรแล้วก็ทิม แล้วก็รั้วราชวัตรนะครับ ต่างๆที่แบบอยู่ในรอบหลายรอบพระมณฑลพระเมรุมาตรท้องสนามหลวงรัชกาลที่ 9 นี่นะครับอาคารที่ใหญ่ที่สุดในมณฑลพิธีก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือนะครับก็เหลือแค่การตกแต่งภายในของพระที่นั่งทรงธรรมเท่านั้น แต่ว่าก่อนที่จะทำการตกแต่งภายในนะครับ เราก็กำลังจะสร้างอาคารหลังอื่นก่อนให้เสร็จสิ้นทั้งท้องสนามหลวงทั้งหมด อย่างเช่นศาลาลูกขุนนะครับ ตอนนี้เราได้ทุบฐานเดิมทิ้งนะครับ แล้วก็วางฐานขึ้นมาใหม่ให้ตรงตามแบบแผนที่กรมศิลปากรได้ปล่อยออกมา อันนี้คือศาลาลูกขุนนะครับ ที่ตั้งอยู่ข้างๆพระ อะไรอะพระที่นั่งทรงธรรม ตรงนี้นะครับ ก็จะมีขนาดแบบ เสา9เสา แล้วก็ ด้านข้างอีก4เสา ตรงนี้ยังไม่ได้วางเสานะครับ เผื่อไว้ก่อน แล้วก็หลังจากจบคลิปนี้เราก็จะพยายามทยอยสร้างแต่ละอาคารให้เสร็จสิ้นกันไป คาดว่าน่าจะใช้เวลาอีก 2-3 เดือนมั้ง แล้วก็ แน่นอนนะครับ เราจะแจกแมปนี้เดือนกันยานี้แน่นอน เมื่อที่ในตอนที่พระเมรุมาตรองค์จริงของ พระเจ้าอยู่หัวได้สร้างเสร็จแล้วที่ท้องสนามหลวงนะครับ เราก็จะแจกแมปทันที แต่ก็อยากจะดูของจริงก่อนนะครับ จะได้แบบพัฒนาปรับปรุงส่วนที่แบบ ไม่เหมือนให้คล้ายมากที่สุด ให้คล้ายของจริงมากที่สุด นี่ต่อเนี่ย อันนี้นะครับ นับว่าเป็นมณฑลพิธีที่ใหญ่มาก ไปแล้ว